สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มากับก้อย <laughs> ได้ก้อยแบบเพิ่นเอิ้นก้อยเหนียวค่ะ แบบสับๆเนื้อแบบเหนียวๆเลยค่ะ ก้อยแบบแห้งๆแบบเหนียวนะคะ ก้อยขมค่ะ แล้วผักอย่างหลาย <laughs> เป็นผักถั่วพูแล้วก็มะระขี้นกก็ได้มาค่ะ แล้วก็บักเขือ บักถั่วพู ผักชีไทย แล้วก็ผักสลัดนะคะ ข้าวเหนียวห่อมาอีกแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บนำกันเด้อค่ะ กับขอฝากพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอแก้คาวจักหน่อย <laughs> เพราะว่ามันเป็นเนื้อสด <laughs> มาค่ะ ยำกันเลยค่ะ ข้าวบ่คำใหญ่ค่ะ <laughs> ลูกโดดทั้งห้า ขมดีขนาด ขมดีแล้ว กับอันนี้อีก เพิ่ม ออกแบบเหนียวค่ะ อันนี้ มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ โหระพากับผักชีพร้อมกัน โหระพากินแฮงกว่า ข้าวคำน้อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หอมอยู่ ต้นหอมก็มี ก้อยดึกค่ะ ก้อยยามดึก ดึกแล้วกว่าสิได้กิน แต่ว่าก็ลงยามมื้อเช้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าตอนกิน กินตอนกลางคืนตอนดึกๆ สดชื่น <laughs> ขอโทษด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ผักหลายอย่างก็บ่ฮู้สิกินผักหยัง คันน้อยอย่างหั้นแหน่มันยังกิน จับกินเลย โทรมาก็จักเสียงหยัง จักเสียงนกก็ฮ้อง หมาก็เห่า เอ้า <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้อง มะเขือ เกือบแก่ แต่บ่แก่แฮง คนกินแก่กว่า <laughs> แต่บักเขือสีออกสีขาวๆ ค่ะ อันนี้มันสิออกลายเขียวๆ นะคะ อันสีขาวๆ นั่นหวานกว่าค่ะ อันนี้บ่ค่อยหวาน แต่ว่าสดคือกัน แซ่บ แซ่บ กินของสดๆแบบนี้คันเราบ่กินอันนี้มันก็บ่แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่ากันนะคะก็ขอโทษผู้เพิ่นบ่กิน ของแซ่บ อยู่กับผู้มักเนาะค่ะคือเพิ่นว่าเนาะ ผู้บ่มักก็ว่าบ่แซ่บ แนวบ่มัก เหนียวดีขนาดค่ะเนื้อสับ เอามะระยัดไส้พี่น้อง ตบท้าย บ่ทันหมด แซ่บพี่น้อง เอาข้าวเหนียวกันจักคำ กินดึกกินดื่น บักหลายหนึ่งจานเป็นไง บ่หมด ถ้าเป็นลาบกวาด พอแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มันเดิก <laughs> กินเดิก ก้อยเหนียว ก้อยแบบก้อยขมนะคะ ก้อยเนื้อ ก้อยเหนียวๆ แซ่บๆ กับผักหลายๆ อย่างเป็นสวนเลยค่ะ เต็มถาดเลยค่ะ พี่น้อง กะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ